ก่อนอื่นต้องเรียนว่า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของน้ำแล้ง หรือน้ำท่วม โดยเฉพาะ ในปัจจุบันนี้สภาวะอากาศ แปรปรวน บางเรื่องก็ควบคุมได้บางเรื่องก็ควบคุมไม่ได้ เพราะฉะนั้นในอนาคต ถ้าไม่มีการวางแผนระยะยาว ตายแน่ ประสบภาวะข้าวยากหมากแพงฝนไม่มีให้เห็นสักเม็ดนึง ก็ยังนึกไม่ออกว่าจะทำไงต่อ รัฐบาลบอกว่า ห้ามต้นไม้ตาย ซึ่งใช้เวลาปลูกห้าปีเจ็ดปีกว่าจะได้ผลผลิตเพื่อใช้ประโยชน์อย่างแน่แน่นอนนะครับ
ก็จะมาสรุปผลงานแล้วก็ผลสัมฤทธิ์จากโครงการนะคะ ให้ทุกท่านได้ทราบ สไลด์ที่จะนำเสนอในวันนี้นะคะ ก็จะจะมาทบทวนก่อนว่าโครงการเราเนี่ยมีวัตถุประสงค์โครงการเพื่ออะไรบ้าง นะคะ ก็จะทำการศึกษาพื้นที่ของลุ่มน้ำนะคะประกอบไปด้วย ต้องจัดทำ รายงานแผนการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำแบบ